ผมนายหมวดตรีบัณฑิตบุญเพ็งไปนำกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดิน
ผู้ควบคุมแถว ได้นำ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน มารอรับการตรวจเยี่ยม มีจำนวนยอด30 นาย ครับ
ตามแนวชายแดนนะครับทุกตำบลทุกหมู่บ้านให้เข้าใจตรงกันถึงการมอบนโยบายในการซักซ้อมในวันนี้ที่จะต้องประสานกัน
อยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวได้เดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านชุมชน ชุดรักษาความปลอดภัยเพื่อฝึกจัดตั้งและฝึกอบรมทบทวนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในพื้นที่ 418 ถึงเดือนมกราคม 2519 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานขอกราบเรียนเชิญครับ
ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน ที่ตรึงกำลังเฝ้าชายแดนอยู่ คลอง และ ชาวบ้าน ซึ่งก็คือพี่น้องชรบทุกคน ที่คอย ทำให้ประเทศของเรา ปลอดภัย มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี ว่าประเทศไทยของเรานั้น ถึงแม้ว่าเราจะรักสงบ เราไม่เคย คิด ก้าวล่วง สร้างขวัญกำลังใจและเป็นนโยบายที่สามารถ ทดแทนพระคุณของท่านที่ท่านได้มอบให้กับ ว่าสะอึกนะครับ อันนี้นอกบทแล้วนะ ท่านอธิบดีกรมการปกครองบอกผมว่าท่านเสียสละถึงขนาดว่าท่านไม่ได้ไปอยู่ศูนย์อพยพ นะครับ ท่านเสียสละ